ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหนาจตุสัจจาสพังรัสสังเยปิโสนราสภาตันหกลาทโยพุทธาทวิสตินายกาสเพปฏิติตาเมหังมัตเกเตมหิสารสีเสปฏิติโตเมหังพุทโธธรรมโรโชจเนสังโฆปฏิติโตเมหังอุเลสกสัพพะคุณากโรหัตเยเมอนุรุโทสาริปุโตจตาคินิโกนายปิติปะกัสสมิโมคลาโนจวามเก ทักขิเนสวเนเมหังอสุนันนันทาราหุโรกสภาจมา นาโมอุปสมโสตเกเกสโตปิตวากัสมิ สุริโยปปังกโรยสิโนสิริสัมปันโนสุมิโตมุตุคโล กัส กุมารกัสโปเทโลมเหสีจิตาสัมโพโสเมหังวัตเตนิจังสยสาสิ คุณากะโลปุณณุคุลิมาโลจะปาลินสีวเลเทระปะอิเมชาตานาเตติลกามามาเสสาสิติมหาเทราวิชิตาชินาสาวกะเอเตสิติมหาเทราชิตาวโตชิตวรสาชรันตาสิเตเชนะ อังเคสุอังคิตารัตนากุรโตอาสิ ทักขิเนมยสุตกังทจักขังปัจจโตอาสิวามิคุลิมาลกังคณโปรปฏิตันจะตานาเทสุตกังอากาเสชนังอาสิเสสาภคารสันติตาชินานาวรสังวิตา สัตปาการลังกตาวาตาปิไทชันตาตาภัยรัชตุปัทวาเสสานิวรังจันตุอนันตาเชยเตชะสาวสโตเมสติเจนะสทาสัมพุทธปัญชเลชินาปัญชนะมัชิมัชฌะมหิวิหารันตังหิตะเรสทาปาริตุวาสเปเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุปโตสุรโคพุทธสุ ชินานุภาเวนะชิตวะเทวะธรรมานุภาเวนะชิตาระสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตารายโยสตมานุภาวะปริโตจรามิชินะปัญชเรติ พาหุงสหสหมภินิมิตสาวุทันตังคีเมขลังอุทิตโคลัสเสนมาลัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลามาลาติเลกมภิยุชิตสัพพลติงโคลัมปนาลวกัมมคมัตทยาคัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาราคิริขชวลังอติมัตตภูตังทาวคิจักกมัสนิวสุธารุนันตัง เมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตตะคคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตัง อิทธิปิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกัตถวัฒลังอิวคัพพนียาจินจายตุตวจนังชยกายมัชเชสันเตนะโสววิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทพิโรปิตัมมนังอธิตาคณเวทังปัญญาปฏิปจาริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนัตถปุชฌกังวิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเถระปุชเคนะธรรมปยันโตอิทธุตปะเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหทิติปุจเคนะสุตตะทังพรัมมวิสุทธิชุติวิธิปกาวิธานัง ญาณคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลอัตถคาทายโยวาจโนปนุเมสหเตมตันทิตวานานิมิสวิธานิจุปตวัน โมขังสุขังอธิกเมยนโรสปัญโยมหากรุณโกนาโทหิตายสัพพปานินางปูเรตวาปารมิสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสาจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานันทวัติโนเอวังตวังวิชโยโหติชยสุชยมังคะเลอปราชิตปังลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสกเกสาวุธานาคปัตโตปโมตติสนักขตังสวังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทัง พระมจาริสุปทกินังกายกัมมังวาจากัมมังวทักขินัง ปทักขินังมโนกัมมังปณิธิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานรพันตเท ปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพ สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต